สวัสดีครับทีมงานช่างไฟไทยนะครับ
เดินสายแรงต่ำค่ะ
สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาชมบรรยากาศนะครับ การเดินสายไฟฟ้าแรงต่ำนะครับ และได้ทำการตั้งตู้นะครับ ติดตั้งตู้ระบบไฟฟ้านะครับ พร้อมใช้งานนะครับ กับทีมงานคุณภาพ ทีมงานช่างไฟไทยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับ ทีมงานดีๆ และมีคุณภาพนะครับ สนใจติดต่อได้ที่นะครับ ทีมงานช่างไฟไทยในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เข้าไปอ่านรายละเอียดและเว็บไซต์ได้นะครับ ดูลิงก์แล้วก็แอดไลน์มาได้นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์แล้วก็ LINE ไอ ดี นะครับ พร้อมกับเพจ Facebook นะฮะ เดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ เป็นภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้เชิญรับชมได้เลยครับ